สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีพฤษภ พฤษภเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนาธาตุดินกลางธาตุมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีเกิด ดวงโดยรวมไพ่สลับกันได้ ราศีดูได้ลัคนาดูได้ อ่ะพฤษภคุณเป็นอย่างไรมาดูพลังงานคุณก่อน The Empress เอ่อเจ็ดถ้วย เก้าไม้ แปดเหรียญ เก้าดาบ ช่วงนี้คุณพฤษภอาจจะมีเรื่องราวของความคิดมากวิตกกังวลในเรื่องราวของการจะหาเงินยังไงจะสร้างเนื้อสร้างตัวจะจัดการกับภาระปัญหาที่มีอยู่แบบไหนนะคะ บางคนอาจจะเป็นการที่อ่าเขาเรียกว่าจริงๆก็มีพร้อมหมดทุกอย่างแหละ แต่ก็อยากที่จะพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวให้มันมี ให้มันมีเพื่อที่จะไม่เดือดร้อน เพราะว่าตัวของคุณเองช่วงนี้อาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ หรือกำลังอุ้มท้องอยู่ก็ได้ หรือหรือกำลังจะเตรียมตัวในเรื่องราวของการดูแลบุตรธิดาในวันข้างหน้านะคะ ก็เลยพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวเตรียมเรื่องราวของการที่จะไม่ให้มีความติดขัดในวันข้างหน้า แต่คุณก็เป็นคนคิดมากคิดเยอะ จึงทำให้อาอาจจะคิดการไกลคิดสร้างไว้แหละเนาะ เพราะว่าเหมือนมีแฟนก็เหมือนไม่มีแฟน เหมือนคนอยู่คนเดียวก็ยังไงก็ไม่รู้ แล้วฉันจะต้องมาดูแลลูกบุตรหลานบริวารของฉันอีกนะ คุณเป็นคนที่เก่งและมีความขยันอดทน และเป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่ามีความพร้อมในเรื่องราวของ อ่า เขาเรียกว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่โดดเด่นดูดีเป็นผู้หญิงสตรองเลยทีเดียวนะคะ สามารถเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ ดูแลลูกๆได้ดี ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ดูแลลูกได้ดีมากๆ จัดการรายละเอียดทุกอย่าง เป็นคนที่วางแผนครอบครัวได้ดีพอสมควรเลยนะคะ แต่ก็แลดูเหนื่อยๆ แล้วก็เครียดกับปัญหา ซึ่งปัญหาการเงิน ปัญหาภาระและปัญหาความรักที่แลดูเหมือนฉันมีก็เหมือนไม่มี เหมือนอยู่ตัวคนเดียวยังไงก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ขอดูคนรัก คนรักของคุณพฤษภเป็นอย่างไรตอนนี้ เจ็ดดาบ สามเหรียญ The Tower อ๋อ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 ด้วยเหตุนี้ ห้าเหรียญ The Fool ช่วงนี้เขาอาจจะ เหมือนคุณอ่ะบางเคสบางเคสนะบางเคสอาจจะพฤษภอาจจะท้องอยู่แล้วคนรักก็แบบออกไปเที่ยวกินแต่เตรไม่สนใจไม่ดูแลลูกเมีย หรือท้องแล้วคลอดลูกแล้วดูแลลูกอ่อนอยู่ก็ได้แล้วก็เลยกลายเป็นว่าคนรักไม่สนใจไม่ดูแลครอบครัวไม่ดูแลลูกเมียคอยแต่จะออกไปตรงนั้นปาร์ตี้ตรงนี้ไปทำนั่นทำนี่ได้เงินมาก็ไม่ได้มาจุนเจือครอบครัวสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยทำให้พลังงานของเขาเหมือนไม่ได้อยากอยู่อ่ะไม่อยากดูแลไม่อยากไม่อยากอยู่ตรงนี้อยากออกอยากเลิกอยากลาอยากหนี เหมือนเหมือนอยากเป็นอิสระเนาะความหมายเขาอยากเป็นอิสระอยากออกจากจุดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะขอดูเรื่องราวของคุณที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น เด็กดาบ Page of Swords หกไม้ King of Wands สี่เหรียญ ห้าไม้ เรื่องราวของคุณทั้งคู่อาจจะมีปัญหานะคะคนใดคนหนึ่งที่ชอบเอาแต่ใจทำตัวเหมือนเด็ก และอีกคนก็เป็นผู้ใหญ่ที่คอยหาเหตุหาผลมาแก้ไขกับปัญหาของความเป็นเด็กของคู่ของคนรัก แล้วก็เลยทำให้มันมีความรู้สึก ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันอยู่เสมอหรือบางคนอาจจะได้แฟนเด็กเด็กจนกลายเป็นว่าทำตัวเป็นเด็กอ่ะก็เลยทำให้อีกฝ่ายก็ต้องคอยแบบ คอยดูแลคอยห้ามปรามคอยบอกกล่าวเพราะความเป็นห่วงเป็นใยแต่ก็กลายเป็นว่าการเป็นห่วงเป็นใยนั้นทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เสมอนะคะก็เลยเป็นปัญหาอีกฝ่ายก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยมากๆที่จะจัดการเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้ทั้งดูแลครอบครัวภาระแล้วก็ยังต้องมาดูแลคนรักที่ทำตัวเหมือนเด็กอีกนะคะก็เลยเป็นปัญหาเป็นประเด็นกันอยู่เสมอๆเนาะ อ่ะทีนี้ขอดูหน่อยว่า ถ้าคุณพฤษภบอกได้จะบอกคนรักว่าอะไร Temperance หกดาบ The Devil The Moon สี่ไม้ ถ้า ถ้าคุณพฤษภบอกได้จะบอกว่า เธอช่วยเปลี่ยนแปลง นิสัย หรือความเอาแต่ใจ ความงองแงใดๆก็ตามที่เธอเป็นแบบนี้เธอเปลี่ยนแปลงได้ไหมหรือความเจ้าชู้ ความลุ่มหลงความไปติดอะไรบางอย่างที่ฉัน รู้สึกเหนื่อยตรงนี้กับคุณเนี่ยคุณแก้ไขตรงนั้นได้ไหมคุณเลิกตรงนั้นได้ไหม นะคะ ถ้าคุณยังอยากที่จะเดินหน้าไปกับฉัน อยากมีกันและกันเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ อยากที่จะทำอะไรที่มันเป็นครอบครัวไปด้วยกันเนี่ย เธอเลิกเรื่องราวเดี๋ยวนั้นได้ไหมอ่ะที่ผ่านมาฉันให้อภัยแล้วก็ถือว่ามันจบไป แต่จากนี้ไปไม่เป็นอีกได้ไหมนะคะ เหมือนขอให้เธอปรับปรุงตัวหรือเปลี่ยนแปลงตรงตัวเนี้ยตัวเองตรงเนี้ยได้ไหมในความหมายเขานะคะ อ่ะถ้าเปลี่ยนแปลงได้เราก็ให้โอกาสกันและกันและเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ได้อีกครั้งนะคะ ก็ยังอยากมีกันและกันอยู่แหละ อ่ะทีนี้ดูฝั่งเขาสิเขาตอบได้พูดได้เขาจะบอกว่าอะไร ห้าดาบ เก้าถ้วย สองถ้วย The High The Hierophant สองเหรียญ ถ้า <laughs> ถ้าเธอรักฉันเธอก็ยอมรับความเป็นฉันในแบบนี้ได้ให้ได้สิ ถ้าเธอยอมรับไม่ได้ ก็ฉันก็เป็นแบบนี้ของฉันนะ ถ้าเธอยอมรับไม่ได้ ฉันจะไปอยู่คนเดียวก็ได้ ฉันออกไปก็ได้ เออ นะคะ ถ้าเธอไม่รักฉันหรือเธอไม่ต้องการที่จะดูแลฉันในลักษณะนี้ ถ้าเธอยอมรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันออกไปเอง เดี๋ยวฉันออกไปอยู่คนเดียวก็ได้ อะไรเงี้ย เออ เอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันนะ <laughs> พระโศกอาจจะเจอเคสนี้ คนรักที่แบบเอาแต่ใจดื้อพูดไม่ฟัง พูดด้วยเหตุด้วยผลก็ยังไม่ฟัง คุณก็น่าเหนื่อยอยู่หรอกนะคะ <laughs> ถ้าตามหน้าไพ่ ก็เหนื่อยอยู่แหละเนาะ เป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กก็มีนะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่เด็กน้อยเลย ก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้วแก่แล้วแหละ แต่ทำนิสัยเด็กๆเอาแต่ใจอ่ะ พูดไม่รู้เรื่องยิ่งแก่ยิ่งดื้อ ยิ่งแก่ยิ่งเอาใจยาก <laughs> นะคะ มันอาจจะมีไง มันก็มีนั่นแหละนะคะ ไม่ใช่อาจจะมี มันมีนั่นแหละ เพียงแต่ว่าคู่ไหนเคสไหนจะเจอลักษณะนี้ไง ฉะนั้นอันนี้เป็นไพ่โดยรวม ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดหาอาจารย์ได้ดูดวงส่วนตัวไปเลย มันจะได้รู้กันไปเลยว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ว่าเขาก็บอกว่า แต่ถ้าคุณรับได้ในความเป็นฉัน เราก็อยู่กันตรงนี้แหละ เพราะฉันก็รักคุณ คุณฉันก็มั่นใจว่าคุณรักฉัน เรารักกัน แต่ทำไมคุณไม่ยอมรับ คุณรับไม่ได้หรอ ก็มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นจนทุกวันนี้มันก็ยังเป็นอยู่เนี่ย เออ ก็รับได้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ ก็รับต่อไปอีกจะเป็นอะไรไป <laughs> ดื้อเหมือนกันนะ <laughs> เออ นะคะ ประมาณนั้นอาจจะมีความแตกต่างบางคนอาจจะเป็นความรักที่คนละเชื้อชาติศาสนา มันก็อาจจะมีตรงนี้ด้วยที่ทำให้มีความแตกต่างกันนิสัยใจคอ บ้านเขาประเพณีเขาบ้านเราประเพณีเราอย่างนี้ด้วยก็ได้นะ อ่ะทีนี้เรื่องราวของคุณทั้งคู่จะเป็นไงต่อไปในความสัมพันธ์ จะไปกันต่อหรือจะพอแค่นี้ สองไม้ บางคนอยู่เป็นความรักทางไกลอยู่ไกลกันนะคะ Eight of Wands The Magician เอ่อ Page of Cups และสิบเหรียญ เรื่องราวนะคะ เรื่องราวของคุณทั้งคู่มันก็ยังไปต่อแบบนี้แหละยังไปกันได้ยังประคองกันและกันได้แต่มันก็รู้สึก เหนื่อยๆลากไปนะคะลากแบบเหนื่อยๆกันไปบางทีก็เหมือนจะดีพอว่าได้ดูได้ก็เหมือนจะดีดีได้มาสักพักเป็นอีกแล้วนะคะเดี๋ยวก็เป็นอีกแล้วเดี๋ยวก็งอยไงอีกแล้วเดี๋ยวก็เป็นความเป็นเด็กเอาแต่ใจอยากออกบ้านไปอยู่ไปอยู่ตัวคนเดียวอีกแล้วนะคะทะเลาะกันนิดหน่อยหอบเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าหนีประมาณนั้นพอถึงเวลาก็ให้ไปง้อให้ไปง้อกลับมาก็มาดีกัน <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะฉะนั้นนี่คือความรักของคุณพฤษภมันก็จะลากแบบนี้ละค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะนะคะอยากเลิกอยากไงมันก็เลิกไม่ได้เพราะมันยังติดกันอยู่มันยังติดบ่วงติดห่วงกันอยู่เจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบคนรักนะเออประมาณนี้ของพฤษภนะคะแต่ถ้าใครต้องการให้คนรักรักแล้วก็ประคองกันไปนะคะ คนรักกลับมาดูแลกันและกันนะคะคนไหนถ้าคนรักเก็บเสื้อผ้าหนีไปแล้วมันจะกลับมาไหมเนี่ยพอรักและคิดถึงอยากให้เขากลับมาแล้วเขาไม่ยอมมาสักทีนะคะจะทำยังไงพูดกันแล้วอะไรกันแล้วอยากให้อาจารย์ช่วยให้เอาเขาเอากลับมานะคะก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะอาจารย์มีวิธีช่วยในเรื่องราวของเอาเขากลับมาแล้วก็ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวอยากรู้ดวงเราความรักของคุณเป็นยังไงชัดเจนจะได้ดูแบบดวงชัดเจนเลยไม่ต้องเป็นดวงโดยรวมก็แอดไลน์ทักหาอาจารย์ได้ที่เบอร์โทรไลน์นะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า จดไม่ทันดูใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็แอดไลน์หาอาจารย์สอบถามรายละเอียดการดูดวงได้โปรโมชั่นกลางวันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะช่วงกลางคืนเป็นค่าครูคิวดึกเป็นค่าครูปกติไม่มีโปรโมชั่นโปรโมชั่นสองเก้าเก้าแค่กลางวันสะดวกตอนไหนแอดไลน์หาอาจารย์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ของคุณพฤษภอาจารย์ไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ